สวัสดีครับ ผม Nattapark Posri รหัสนักศึกษา 5310063101 คลิปนี้จะแสดงวิธีการเขียนภาพฉายนะครับ เลือกเปิดไฟล์แกนก้านถีบนะครับ เสร็จแล้วก็ ไปที่ไฟล์ Make Drawing from Part ครับแล้วก็เลือก กระดาษที่ต้องการนะครับ ผมจะเลือก A3 นะครับ โอเค นะครับ จากนั้นก็เลือก ไลท์นะครับ มาตรงนี้นะครับ ภาพด้านขวานะครับ พอเริ่มมาทางขวาก็จะเป็นภาพฟอนต์นะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วคลิกขวาโอเค จากนั้นก็เลือก isometric นะครับ ขออภัยครับ isometric นะครับ มาทางนี้นะฮะ ครับผม แล้วก็ เนื่องจากสเกลยังไม่โอเคนะครับ ผมก็จะเลือกสเกลนะครับ สเกล เป็น1:1เลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันครับ เป็น1:1ครับ ต่อมาก็ เลือกรูปภาพฉายนะครับ เปลี่ยนให้เป็นแบบ hidden line visible นะครับ เพื่อให้เห็น ภาพของ ที่มันอยู่ด้านในนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รูปนี้นะครับ รูป isometric นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น เชดนะครับ เพื่อให้มันดูสมจริงนะครับ กดติ๊กถูกโอเคนะครับ ครับ ก็ได้แบบนี้ครับ ต่อมาก็จะกำหนดขนาดนะครับ ผมก็จะไปที่ insert แล้วก็ model item นะครับ เลือก3 dimension 3นี้นะครับ แล้วก็โอเค นี่ครับ เราก็จะได้ กำหนดขนาดตามนี้นะครับ แล้วก็จัดรูปให้มันอยู่ให้มัน ดูสวยงามนะครับ อันไหนที่มันซ้ำกันก็ลบออกได้นะครับ เพื่อให้รูปมัน ดูง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็เราอาจจะกำหนดขนาดเพิ่มก็ได้นะครับ ไปที่ Smart Dimension นะครับ แล้วก็ คลิกที่รูปนี้นะครับ ครับผม เสร็จนะครับก็ อาจจะกำหนดตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นคลิกที่วงกลมนะครับ คลิกขวาแล้วก็ ไปที่Annotation นะครับ แล้วก็ไปที่ hole callout นะครับ แล้วก็ เลือกตรงที่พื้นที่ที่จะวางนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็น หลุมมาตรฐานแบบนี้นะครับ ก็สำหรับภาพฉายก็มีเพียงเท่านี้ครับ